ชาวราชภัฏยะลานะคะได้รวมพลังรักชาติเคารพธงชาติเนื่องในวันสันติภาพสากลค่ะ วันนี้ค่ะเวลา แปดนาฬิกาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะมีการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยบริเวณหน้าเสาธงนะคะของอาคารเฉลิมพระเกียรติโดยมีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะมาร่วมแสดงถึงพลังความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปลูกจิตสำนึกนะคะในความรักชาติให้แก่เยาวชนสอดคล้องกับเจตนารมณ์ในวันสันติภาพสากลที่ทางองค์การสหประชาชาติได้มีการกำหนดขึ้นนะคะเพื่อจะส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติภายในงานก็จะมีพิธีการมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการอบรมแกนนำเยาวชนรุ่นใหม่ครูขอค่ะภายใต้โครงการสื่อสารเรื่องราวสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจริงและความรักโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริชัยนามบุรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะก็มีการกล่าวนะคะว่าการรวมพลังในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทางมหาวิทยาลัยในการสร้างจิตสำนึกความเป็นไทยและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในพื้นที่พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ค่ะ